เฉลยแบบฝึกหัด 1.3 หน้า 8 นะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีเปรียบเทียบเศษส่วน ข้อที่ 1 ค่ะ เศษ4ส่วน5กับเศษ3ส่วน7วิธีทำนะคะ เราจะใช้เศษ1ส่วน2มาช่วยในการเปรียบเทียบนะคะ พิจารณาเศษ4ส่วน5นะคะ เนื่องจาก เศษ4ส่วน5มากกว่าเศษ1ส่วน2นักเรียนดูนะคะ ครึ่งหนึ่งของ5คือ 2.5 แต่ตัวเศษเป็น4แสดงว่าเศษ4ส่วน5จะมากกว่าเศษ1ส่วน2นะคะ และเศษ3ส่วน7นะคะ ครึ่งของ7คือ 3.5 3 น้อยกว่า 3.5 ดังนั้นเศษ3ส่วน7จะน้อยกว่าเศษ1ส่วน2ดังนั้นนะคะเราก็จะตอบได้เลยนะคะว่า เศษ4ส่วน5มากกว่าเศษ3ส่วน7คำตอบนะคะ เศษ4ส่วน5มากกว่าเศษ3ส่วน7ต่อไปข้อ2นะคะ เศษ7ส่วน10กับเศษ5ส่วน6วิธีทำในข้อนี้นะคะ ครูจะทำให้เศษส่วนมีตัวส่วนเท่ากันนะคะ พิจารณา10กับ6นะคะ10หาร6ไม่ได้นะคะ ต่อไปนำ10คูณ2ได้20 20หาร6ก็ไม่ได้10คูณ3เป็น30 30หาร6ได้นะคะ ดังนั้นเราจะทำตัวส่วนให้เป็น30นะคะ เศษ7ส่วน10เท่ากับ10คูณ3ได้30ดังนั้นเราจะนำ3มาคูณกับเศษ7ส่วน10ทั้งตัวเศษและตัวส่วน7 3 21 10 3 30ได้เป็นเศษ21ส่วน30ต่อไปค่ะ เศษ5ส่วน6 6คูณ5ได้30ดังนั้นเราก็จะนำ5มาคูณกับเศษ5ส่วน6ทั้งตัวเศษและตัวส่วน5คูณ5ได้25 6คูณ5ได้30ได้เป็นเศษ25ส่วน30นะคะ ต่อไปค่ะเรามาเปรียบเทียบเศษ21ส่วน30กับเศษ25ส่วน30นะคะ เนื่องจาก เศษ 21 ส่วน 30 น้อยกว่าเศษ 25 ส่วน 30 ดังนั้นเราสรุปได้ว่า เศษ 7 ส่วน 10 น้อยกว่าเศษ 5 ส่วน 6 คำตอบนะคะ เศษ 7 ส่วน 10 น้อยกว่าเศษ 5 ส่วน 6 ต่อไปข้อ 3 นะคะ เศษ 6 ส่วน 18 กับเศษ 4 ส่วน 12 วิธีทำเราจะเปลี่ยนตัวส่วนให้เท่ากันนะคะ นักเรียนสังเกต 18 กับ 12 นะคะ ถ้านำ 18 หารด้วย 12 หารไม่ได้นะคะ 18 คูณ 12 ได้ 36 ซึ่ง 36 หาร 12 ได้ ดังนั้นเราจะทำตัวส่วนให้เป็น 36 พิจารณาเศษ 6 ส่วน 18 นะคะ 18 คูณ 2 ได้ 36 ดังนั้นเรานำ 2 คูณเศษ 6 ส่วน 18 ทั้งตัวเศษและตัวส่วน 6 คูณ 2 ได้ 12 18 คูณ 2 ได้ 36 ต่อไปค่ะ เศษ 4 ส่วน 12 12 คูณ 3 ได้ 36 ดังนั้นเราก็จะนำ 3 คูณเศษ 4 ส่วน 12 ทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ 4 คูณ 3 ได้ 12 12 คูณ 3 ได้ 36 เราก็จะนำเศษส่วน 2 ตัวนี้มาเปรียบเทียบกันนะคะ เนื่องจากเศษ 12 ส่วน 36 เท่ากับเศษ 12 ส่วน 36 ดังนั้น เราก็จะสรุปได้ว่า เศษ 6 ส่วน 18 เท่ากับเศษ 4 ส่วน 12 คำตอบนะคะ เศษ 6 ส่วน 18 เท่ากับเศษ 4 ส่วน 12 ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ เศษ 5 ส่วน 9 กับเศษ 8 ส่วน 15 พิจารณาตัวส่วนนะคะ 9 กับ 15 15 หาร 9 ไม่ได้นะคะ ดังนั้นเราลองนำ 15 คูณ 2 ได้ 30 30 หาร 9 ก็ไม่ได้ 15 คูณ 3 ได้ 45 นะคะ และ 45 หาร 9 ได้เท่ากับ 5 ดังนั้นเราจะทำตัวส่วนให้เป็น 45 นะคะ วิธีทำ เศษ 5 ส่วน 9 9 คูณ 5 ได้ 45 นำ 5 คูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน 5 คูณ 5 ได้ 25 9 คูณ 5 ได้ 45 ต่อไปค่ะ เศษ 8 ส่วน 15 15 คูณ 3 ได้ 45 เราก็จะนำ 3 มาคูณเศษ 8 ส่วน 15 ทั้งตัวเศษและตัวส่วน 8 คูณ 3 ได้ 24 15 คูณ 3 ได้ 45 ต่อไปเรานำเศษส่วน 2 ตัวนี้มาเปรียบเทียบกันนะคะ เนื่องจาก 25 ส่วน 45 มากกว่า 24 ส่วน 45 ดังนั้น 25 ส่วน 45 ก็คือเศษ 5 ส่วน 9 นะคะ มากกว่าเศษ 8 ส่วน 15 คำตอบก็คือ เศษ 5 ส่วน 9 มากกว่าเศษ 8 ส่วน 15